ท่านนักลงทุนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าข้อความเหล่านี้คืออะไร หรือมีไว้ทำอะไร วันนี้เรามีคำตอบให้ครับ ข้อความที่ท่านได้รับคือการแจ้งเตือนให้ลงทะเบียน เพื่อใช้งานแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์ นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่ท่านเคยใช้งานอยู่เป็นประจำ เพื่อให้ผู้ใช้งานทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งก่อนเข้าใช้งานครับ พูดอีกทีก็คือการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นผู้ใช้งานเวลานั้นจริง ๆ แล้วมีข้อดียังไง ผมจะเล่าให้ฟังครับ ระบบนี้เรียกว่า Two-factor authentication หรือที่เรียกว่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น คือการยืนยันการเข้าใช้งานของผู้ใช้บนอุปกรณ์ที่ตนได้ใช้งานจริง หากมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ ระบบจะบันทึกการเข้าใช้งานไว้ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถกลับมาตรวจสอบได้ว่า การใช้งานครั้งนั้นตนเป็นผู้ดำเนินการ ข้อดีก็คือเป็นระบบป้องกันบุคคลอื่นเข้าทำธุรกรรมออนไลน์ เช่น ธุรกรรมการเงิน ธุรกรรมการลงทุน โดยที่เราไม่รู้ตัว เร็วๆนี้สำนักงานกลต จะกำหนดให้ใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น เมื่อผู้ลงทุนมีการเปลี่ยนอุปกรณ์เข้าทำธุรกรรมการลงทุน ซึ่งการทำงานการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น จะใช้ควบคู่กับเบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับโบรกเกอร์ หากข้อมูลนั้นไม่เป็นปัจจุบัน ท่านจะไม่สามารถเข้าใช้งานบนอุปกรณ์อื่นได้ เพื่อไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุน อย่าลืมอัปเดตข้อมูลเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน ให้เป็นปัจจุบันกับระบบฐานข้อมูลของหลักทรัพย์ฟิลลิปนะครับ